วันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายอนุชา พึ่งบุญศรี ผู้อำนวยการสำนักงาน ปปช.ประจำจังหวัดร้อยเอ็ดนำทีม
ดินเดิมเนี่ยมันอยู่สูงกว่าตัวนี้
เจ้าหน้าที่กลุ่มงานป้องกันการทุจริต
เพราะว่าแผนมันไม่ถึงรถแมคโครมันต้องตัดลงแต่ฝั่งนั้นมันไม่ได้ตัดเพราะว่าเพราะว่ารถแมคโครเนี่ยมันจะ
และเจ้าหน้าที่ ไอทีเอ ลงพื้นที่อำเภอศรีสมเด็จสำรวจขุดลอกสนามสาธารณประโยชน์
แผนมัน
ที่สถานีทดลอง
แผนมันต้องตัดบาง
และฝึกอบรมเกษตรกรรม มข.
เดิมมัน
องค์การบริหารส่วนตำบลโพธิ์สัยงบประมาณ สิบเก้าล้านเก้าแสนห้าหมื่นแปดพัน บาท เพื่อการนำร่องการนำการป้องกันการทุจริตสู่การปฏิบัติการเชิงรุกในพื้นที่โดยเมื่อ สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้ลงพื้นที่ไปให้คำแนะนำในการจัดซื้อจัดจ้างโครงการดังกล่าว เนื่องจากมีข้อขัดข้องในเรื่องของค่างานและแบบรูปรายการสำนักงานปปช.ได้ให้คำแนะนำโดยให้ทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นให้ทำหนังสือสอบถามการแก้ไขแบบ
เดิมก็ต้อง
ให้ทางราชการเสียงบประมาณน้อยที่สุด
เดิมมันอยู่
และประชาชนได้ประโยชน์จากความลึกของสระน้ำให้กักเก็บน้ำให้ได้มากที่สุด
ที่อยุธยา
ติดตามและอัปเดตข่าวสารของสำนักงานปปช.ร้อยเอ็ด ได้ที่เพจสำนักงานปปช.ร้อยเอ็ด.